ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปให้เจ๊จามดูว่า การทดลองผักดูดสีเจ๊จามจะมีเอฟเฟกต์ยังไงนะคะ เจ๊จามคือผู้ที่ปลูกเกษตรอินทรีย์มาก่อนนะคะ
น้ำเดือดแล้วก็เอา
เจ๊จามอ่ะเจ๊จาม
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะแม่น้อยแม่น้อยสวัสดีค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊จามคือผู้ที่ปลูกผักเกษตรอินทรีย์มาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาปลูกเกษตรธรรมชาติกับเรา อันเนี้ยหนูอ่ะแทนสีเนี้ยเป็นสารเร่งรากเร่งหัวเร่งใบเป็นปุ๋ยเคมีทุกอย่างที่ หรือน้ำหมักทุกอย่างที่เราใช้ ทีเนี้ยมันจริงไหมพี่พี่จามเชื่อไหมว่า
แล้วเฮ็ดจังไดต่อ
มันดูดเข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะอ่ะดูสีผัก
เชื่อค่ะ เพราะว่าพี่จาม
ให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยใส่
เห็นแล้วก็ทำเพราะว่าอ่าที่ที่สลัดที่ปลูกนะคะมันเป็นปุ๋ยน้ำ
อ่ะ อ่า อ่า
อ่าปุ๋ยน้ำอ่ะอ่าเมื่อเมื่อเราใส่ในรางน้ำไปอ่ะผักมันก็จะดูดขึ้นไป
อืมอืม
เวลาที่เราตัดสลัดเราจะเห็นกกสลัดเนี่ยมันจะเป็นสีชมพู
อืม
นั่นก็คือมันดูดเอาปุ๋ยขึ้นไปอืมมันดูดเอาปุ๋ยขึ้นไป เรารู้แล้วว่า ผักอ่ะมันต้องกินปุ๋ยขึ้นไปอ่ากินขึ้นไปมันไปไหนมันไปอยู่ในต้น
แล้วเรากินอะไรพี่จาม
พี่จะไม่กินไงคะ
อุ้ยตัวบักใหญ่เลยพี่
คนปลูกไม่กินน่ะ คนปลูกไม่กินนะคะ
อ่ะ อันนี้คือเป็นการเขาเรียกการคุยกันเนาะพี่น้องเออเป็นเป็นความเชื่อของพวกเราเนาะแต่ว่าก็นี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ตามที่เห็น
ค่ะ ใช่
แล้วคิดดูว่ามันดูดเข้าไประดับเซลล์แล้วผักมันโต
อืม
แล้วเรากินอะไรเข้าไปเนาะพี่จามเออไม่เนาะเรากินอะไรเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ เสร็จแล้วก็พี่จามว่า เดี๋ยวเราเอาลงไปล้างนี่ สีจะออกไหมฮึ
ไม่ออกหรอกค่ะเพราะมันอยู่ทุกอนู ไม่ออกมันอยู่ทุกอนูค่ะ
พี่จามผู้ป่วยที่รอดตายมาจาก
ค่ะ
ICU นะคะ
ค่ะ
ด้วยเกษตรธรรมชาติแล้วก็พลังธรรมชาติบำบัดแล้วก็ฮิปโนซิสเดี๋ยวยังไงเราจะมาคุยกันใน EP หน้าว่า พี่จามมีความสุขแบบนี้ได้ยังไง
ได้
ด้วยเกษตรธรรมชาติเนาะวันนี้ไปแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย น่ากลัวเนาะพี่จาม
เฮ้ยพี่เห็นแล้ว
คนลุกมานะคนลุกปูเอ้ยคนลุกคนลุกแห้ง
ยิ่งอันยิ่งหน้าร้อนเนี่ยนะหัวหน้าเนาะ
โอ้โห
ผักอ่ะมันคายช้าเหมือนหัวหน้าว่าใช่ไหม
คายหมายถึงคายน้ำช้าอย่างเงี้ยเหรอ
มันยิ่งหยุด ใช่แล้วมันก็คายไอสารพิษที่ปุ๋ยอ่ะที่มันดูดในรางอ่ะเจบีเพราะว่าหน้าร้อนเขาจะปลูกในรางใช่ไหม
อื ม อืม
เวลาเราหยดลงไปเงี้ยผักมันก็จะดูดขึ้นไปเวลาเราตัดผักอ่ะเราจะเห็นตรงกกผักมันจะเป็นสีชมพูเพราะว่า
อือฮึ อื้อฮือ
มันไม่สามารถคายออกตรงไหนได้มันเอาไปเก็บอยู่ในต้น
กินวันนี้ไม่เป็นไรหรอกวันนี้เนาะวันนี้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่มัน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 อยู่ในต้นอ่ะ
อืมมันมันก็แค่แบบเนี้ยแหละ
มันก็สาเรื่อยๆ
ใช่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 
เออ มัน มันกินวันนี้ไม่เป็นอะไรหรอก
ใช่ค่ะมัน
เหมือนเหมือนเราเหมือนเรากินเหล้าอ่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนบีกินเหล้าอ่ะแก้วแรกแก้วแรกยังไม่เมา
อ๋อแต่มันเมามันเมา
แก้วแรกยังไม่เมา
ใช่ใช่
แก้วสองแก้วสามลังสี่ลังห้า
อืม
อ่า
อย่างพี่จามเนี่ย คือแค่โดนนะ แต่ไม่ได้กินนะ แค่อยู่กับมัน
อืม
แล้วพี่จามยังได้ ICU อ่ะ อยู่กับมันนะ
อืม
อยู่กับมันมากี่ปีห้าปีเต็มๆ
อืม
คิดดูว่าเราเราอยู่กับเกษตรเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่ไม่ดี
ดี
อ่า
จริงๆ เราไม่ได้เคลมคือเกษตรทุกอันดีทุกอันทุกอย่างมีดี
ใช่ ใช่ดีหมดค่ะ ค่ะ
มีดีหมด
ใช่ค่ะ
เราจะพูดใน EP ต่อไปเกษตรทุกเกษตรทุกเกษตรดี
ค่ะ
ใช่ไหมพี่จามเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โลใส่ไปเลย
เอาว่าก็ก็คิดดู
อ่าใช่
เออ อันนี้คือไปจริง ๆ นะคะทุกคน บ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบายค่ะ